ดีครับวันนี้จะมาทำน้ำมะนาวปั่นกันนะครับ แล้วก็สูตรแรกที่เราจะใช้ก็คือ ชิ้นของจากมะนาวลูกมะนาวอันนี้สดเลยจากร้านในหลวง แล้วก็เราจะมาใช้เกลือ แต่อย่าใช้เยอะนะครับ อันนี้คือใส่มาจะได้ แล้วก็อันนี้ก็คือไซรัปเราจะใส่อันนี้ให้น้ำมันหวาน แล้วก็เรามีน้ำแข็งให้มันเย็นๆอร่อย แล้วก็วิธีเราจะมาทำก็คือเราจะเทไซรัป2ช้อนใส่ในนี้นะครับ 1 2 3ถ้าใครอยากให้มันหวานก็ใส่อีกหน่อยได้ โต๊ะเท่านี้ดี แล้วก็ตอนนี้ใส่เกลือเล็กๆให้มันอร่อยหน่อย คนต้องบีบเยอะๆคิดว่าสลัดพอป่ะ โอเค เราเปิดนี้ หลังจากที่เราได้น้ำมะนาวแล้วเราก็จะแอดน้ำให้ถึง100นะครับ เทถึงแล้ว ต่อก็คนหน่อย ตอนนี้เราจะเทน้ำที่เราทำไว้ในเลนในนี้ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปด้วยให้มันเย็นๆ แล้วก็เราจะปั่นกัน อุ้ยไม่เป็นไรครับอยู่ตอนไหนอยู่ตอนไหนอ่ะเสร็จอ้าวแรงนี่แรงมากเลย แล้วก็ครับอันนี้น้ำมะนาวของหนูนะครับ ขอบคุณมากครับมาดูหนูวันนี้เพื่อทำน้ำมะนาวกิน แล้วก็แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย